สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งกำลังถูกพูดถึงในหลายสื่อเลย
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เอ่ออาจจะพูดได้ว่ากำลังร้อนระอุอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการลองเข้าไปดูเบื้องหลัง ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ซึ่งภาพที่เราเห็นจากข่าวทั่วไปอาจจะเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้จะพาลงไปดูที่ฐานของมันเลย
ใช่เลยครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยฉายภาพว่านี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งเรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่มันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเดิมพันหมดหน้าตัก หรือถ้าจะให้พูดก็คือแพ้ไม่ได้สำหรับตระกูลฮุนเลยทีเดียว
อืม
มันเป็นเกมที่ถ้าแพ้อาจจะไม่ได้เสียแค่ดินแดน แต่คือเสียทุกอย่างเลย
คำว่าแพ้ไม่ได้นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะคะเพราะข้อมูลระบุชัดเจนมากว่า
ครับ
ความพ่ายแพ้ในความขัดแย้งครั้งนี้ อาจจะหมายถึงจุดสิ้นสุดของอำนาจที่ตระกูลฮุนสั่งสมมาเกือบครึ่งศตวรรษ
โอ้สี่สิบกว่าปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นทำให้ทุกการตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหว มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของยุทธศาสตร์การรบอย่างเดียว แต่มันคือยุทธศาสตร์เพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของทั้งตระกูลเลยค่ะ
พอเดิมพันมันสูงขนาดนี้ เอ่อคำถามแรกที่ผมคิดขึ้นมาเลยก็คือ แล้วจะสู้ต่อไปได้ยังไง
นั่นสิคะ
ในเมื่อการทำสงครามมันต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล แล้วข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปที่แหล่งทรัพยากรที่ไม่ธรรมดาเลย
ที่ไหนคะ
ตลาดมืดครับ
ตลาดมืดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ทำให้ผมประหลาดใจเหมือนกัน คือมันไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธแบบลับๆ แต่แหล่งข่าวใช้คำว่าหัวบันไดบ้านแทบไม่แห้ง
โห
คำนี้มันให้ภาพที่ต่างออกไปเลยนะครับ
มันสะท้อนสภาวะที่คับขันแล้วก็เร่งด่วนมากๆเลยค่ะ ภาพของหัวบันไดบ้านไม่แห้งเนี่ย มันหมายถึงมีตัวแทนจากกลุ่มผู้ค้าอาวุธจากทั่วโลก เดินทางเข้าๆออกๆ เพื่อเสนอขายยุทโธปกรณ์กันอย่างต่อเนื่อง
เหมือนเป็นมหกรรมเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่การจัดซื้อตามปกติ แต่เป็นการกว้านซื้อทุกอย่างที่หาได้ เพื่อเติมเชื้อไฟให้สงครามมันดำเนินต่อไปให้ได้
และในข้อมูลมีการระบุรายละเอียดของอาวุธพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นมีชื่อแปลก
ใช่ค่ะ มีระบุไว้ค่อนข้างชัดเจน
ๆ อย่างจรวด พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จรวด Type เก้าสิบ บี หรือ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ จรวดพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ มันเป็นอาวุธไฮเทคหรือว่าเป็นของที่หาซื้อง่ายในตลาดมืด
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ อาวุธพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นเทคโนโลยียุคโซเวียตที่ยังใช้กันแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลก
อ๋อครับ
มันไม่ใช่ของล้ำสมัย ไม่ใช่จรวดนำวิถีที่แม่นยำอะไรแบบนั้น แต่มันมีประสิทธิภาพสูงในการโจมตีแบบปูพรม หรือที่เรียกว่า area saturation คือเน้นสร้างความเสียหายในพื้นที่เป็นวงกว้าง
คือเน้นปริมาณไม่ได้เน้นความแม่นยำ
ถูกต้องค่ะ การที่ต้องรีบหาซื้อของพวกนี้เพิ่มเนี่ย แสดงให้เห็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนว่าพวกเขาสนใจปริมาณมากกว่าคุณภาพ
ครับ
จุดประสงค์หลักก็คือการยิงข่มขวัญสร้างความหวาดกลัว แล้วก็สร้างความเสียหายให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่การโจมตีเป้าหมายที่แม่นยำ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ คือ เน้นยิงให้เยอะเข้าไว้ให้ดูเหมือนว่าเรายังมีพลังยิงที่เหนือกว่าอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แสดงว่าเรื่องอาวุธนี่ดูเหมือนจะยังไปต่อได้ แต่การรบมันไม่ได้มีแค่ของพวกนี้มันต้องใช้เงิน
เงินมหาศาลเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วข้อมูลชี้ว่านี่คือคานงัดสำคัญของสถานการณ์ทั้งหมดเลย
และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าว่า แล้วเงินมาจากไหน
นั่นสิครับ
ในสถานการณ์ที่อาจจะถูกจำกัดการเข้าถึงระบบการเงินระหว่างประเทศ แหล่งข้อมูลให้ข้อสังเกตไว้สองทางที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ทางแรกคืออะไรครับ
ทางแรกคือ คลังสมบัติส่วนตัวค่ะ
คลังสมบัติส่วนตัว
ค่ะ ที่อาจจะสะสมมาตลอด สี่สิบ ปีที่อยู่ในอำนาจ ซึ่งอาจจะรวมถึงเงินจากธุรกิจต่างๆ ค่าคุ้มครองหรือคอร์รัปชัน มันคือเงินทุนสำรองที่ถูกเก็บไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
เป็นเหมือนกล่องทุนเพื่อความอยู่รอดของระบอบเลย
ก็อาจจะพูดอย่างนั้นได้ค่ะ
แล้วอีกทางหนึ่งล่ะครับ อีกทางหนึ่งนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
คือการสนับสนุนจากสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มทุนสีเทา
อืม ทุนสีเทา
พอพูดถึงทุนสีเทาในบริบทนี้ แหล่งข้อมูลได้ให้รายละเอียดไหมครับว่าหมายถึงกลุ่มไหนเป็นธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศ หรือว่าเป็นกลุ่มทุนจากต่างชาติที่เข้ามามีอิทธิพล
ข้อมูลไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นใครนะคะ แต่โดยในแล้วทุนสีเทามักจะหมายถึงเครือข่ายธุรกิจที่มันก้ำกึ่งระหว่างถูกกฎหมายกับผิดกฎหมาย
ครับ
อาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บ่อนพนันออนไลน์ หรือธุรกิจลักลอบขนของเถื่อน
อ๋อ
ซึ่งกลุ่มทุนเหล่านี้มักจะเติบโตได้ภายใต้การคุ้มครองของผู้มีอำนาจ และเมื่อผู้มีอำนาจต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน
ก็ต้องตอบแทน
แน่นอนค่ะ กลุ่มทุนเหล่านี้ก็พร้อมจะสนับสนุนเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองต่อไป มันเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
ซึ่งทำให้สมการเรื่องเงินทุนซับซ้อนจะควบคุมจากภายนอกได้ยากมาก ตราบใดที่ฮุนเซนยังจ่ายเงิน อาวุธก็ยังมา และสงครามก็ยังดำเนินต่อไปได้ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเรื่องเงินกับอาวุธนี่ดูเหมือนจะยังไปต่อได้นะครับ แต่การรบมันไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้ มันต้องใช้คนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วข้อมูลชี้ว่านี่อาจจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของฮุนเซนเลยใช่ไหมครับ
จุดนี้สำคัญมากค่ะ
คือสถานการณ์ภายในกองทัพกัมพูชาเองที่ไม่ได้เป็นเอกภาพอย่างที่เราคิดกัน
ประเด็นนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญกว่าเรื่องอาวุธเสียอีกค่ะ
ครับ
เพราะประสิทธิภาพของกองทัพไม่ได้วัดกันที่จำนวนจรวดที่มี แต่วัดกันที่ขวัญกำลังใจและความเป็นเอกภาพของกำลังพล
จริงครับ
ข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นรอยร้าวที่ชัดเจนมาก โดยแบ่งกองทัพออกได้เป็น สาม ส่วนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ส่วนแรกคือกลุ่มไหนครับ
ส่วนแรกคือกลุ่มทหารที่ไม่ต้องการรบอย่างชัดเจน
ไม่ต้องการรบเลย
ใช่ค่ะ ในข้อมูลมีการอ้างถึงกรณีที่น่าตกใจมาก คือทหารที่ประจำการในจังหวัดบันเตียเมียนจี
อ๋อ ที่อยู่ติดชายแดนเลย
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่สำคัญที่มีการปะทะกันบ่อยๆ ในบริเวณบ้านคลองว่า บ้านหนองยะแก้ว แล้วก็บ้านหนองจาน ทหารกลุ่มนี้ตัดสินใจถอนตัวออกจากการปะทะกับทหารไทยค่ะ
โห ทำแบบนั้นในภาวะสงครามเนี่ย ถือว่าขัดคำสั่งร้ายแรงเลยนะครับ
ร้ายแรงมากค่ะ และมันเป็นการส่งสัญญาณที่ดังมากว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับสงครามครั้งนี้
การที่ทหารกล้าทำถึงขนาดนี้ แสดงว่าต้องมีความไม่พอใจภายในสูงมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มที่สองล่ะครับ
กลุ่มที่สองอาจจะอันตรายยิ่งกว่ากลุ่มแรกเสียอีกค่ะ
จริงเหรอครับ
คือกลุ่มที่รอดูท่าที หรือพวกที่นั่งอยู่บนรั้ว
อ๋อ
ทหารกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ต่อต้านอย่างเปิดเผย แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ ข้อมูลระบุว่าพวกเขากำลังจับตาดูอยู่ว่า ใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไปต่อจากฮุนเซน
แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนข้าง
พร้อมจะเปลี่ยนข้างทันทีที่เห็นว่าลมกำลังจะเปลี่ยนทิศค่ะ
กลุ่มนี้เหมือนเป็น wild card ในสมการอำนาจเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การดำรงอยู่ของกลุ่มนี้ สร้างบรรยากาศของความไม่ไว้วางใจไปทั่วทั้งกองทัพ ผู้นำไม่สามารถมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่าคำสั่งที่ส่งลงไปจะได้รับการปฏิบัติอย่างจริงใจหรือไม่
อืม
และกลุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ
แล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มที่ยังภักดีอยู่
ค่ะ กลุ่มที่ สาม คือกลุ่มที่ยังคงภักดีและปฏิบัติตามคำสั่งของฮุนเซนอย่างเคร่งครัด ซึ่งก็เป็นกำลังหลักในการรบปัจจุบัน
ครับ
ข้อมูลระบุว่ามีการส่งทหารกลุ่มนี้ประมาณ สอง กองพันเข้าไปเสริมในพื้นที่ที่ทหารกลุ่มแรกถอนตัวออกมาเพื่อควบคุมสถานการณ์
อ๋อ ไปอุดรอยรั่ว
ใช่ค่ะ แต่ภาพรวมของการแบ่งแยกแบบนี้มันอันตรายมากนะคะ มันคือสภาวะที่เรียกว่าชนะไม่ได้จากข้างใน
ต่อให้ข้างนอกรบเก่งแค่ไหนก็ตาม
ถูกต้องค่ะ เพราะต่อให้มีอาวุธที่ดีที่สุดในโลก แต่คนที่จะใช้อาวุธนั้นส่วนหนึ่งไม่เชื่อใจคุณ อีกส่วนหนึ่งก็รอแทงข้างหลังคุณอยู่
ใน สาม กลุ่มนี้ กลุ่มไหนที่แหล่งข้อมูลมองว่าอันตรายต่อฮุนเซนที่สุดครับ กลุ่มที่ไม่รบซึ่งแสดงออกชัดเจน หรือกลุ่มที่เงียบๆ รอดูท่าทีที่เหมือนคลื่นใต้น้ำ
หากมองในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว กลุ่มที่รอดูท่าทีนั้นอันตรายกว่ามากค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะกลุ่มที่ไม่รบนั้นแสดงตัวชัดเจน สามารถระบุและจัดการได้ แต่กลุ่มที่เงียบคือกลุ่มที่ไม่สามารถคาดเดาได้ พวกเขาคือตัวแปรที่จะกำหนดผลลัพธ์สุดท้ายของเกมนี้
ครับ
หากสถานการณ์รบเริ่มไม่เป็นใจและภาพความพ่ายแพ้เริ่มปรากฏ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่ตัดสินใจเลือกข้างใหม่ และการตัดสินใจของพวกเขาก็จะเปลี่ยนภูมิทัศน์อำนาจทั้งหมดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ตั้งแต่เรื่องตลาดมืด ไปจนถึงกองทัพที่แตกเป็น สาม ส่วน มันนำเราไปสู่ภาพสุดท้ายที่ข้อมูลชุดนี้วิเคราะห์ไว้
ค่ะ
นั่นคือสภาพจิตใจของตัวผู้นำเอง ที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานถึง สี่สิบ ปี ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยชี้ขาดของเรื่องราวทั้งหมดเลย
และรอยร้าวในกองทัพนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในข้อมูลค่ะ
ครับ
คือเรื่องสภาพอีกใจของตัวผู้นำเองหรือที่เรียกว่าอำนาจบังตา
Power blinds
ใช่ค่ะ มันเป็นรูปแบบที่เห็นซ้ำๆในประวัติศาสตร์เลย คล้ายกับกรณีของผู้นำหลายๆคนที่อยู่ในอำนาจนานเกินไป จนเริ่มเชื่อในตำนานของตัวเอง
คิดว่าตัวเองถูกเสมอ
คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของเหตุและผลค่ะ
เหมือนกับการขับรถโดยไม่ดูแผนที่มา สี่สิบ ปี เพราะเชื่อว่าตัวเองรู้จักทุกซอกทุกซอยดีกว่าใคร
ค่ะ
แต่อยู่ๆถนนมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่ก็ยังคงขับไปในเส้นทางเดิม
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด จุดจบของระบอบอำนาจที่อยู่มานานมักมีรูปแบบคล้ายกัน
ครับ
คือการหลงในอำนาจของตนเอง เชื่อว่าตนเองถูกเสมอ และจะชนะเสมอ จนกระทั่งถึงจุดที่การตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่นำไปสู่การล่มสลาย
และท้ายที่สุดก็มักจะถูกโค่นล้มโดยประชาชนของตนเอง
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็คือประชาชนคนกัมพูชาเอง ข้อมูลได้คาดการณ์ถึงจุดที่จะเป็นชนวนของการลุกฮือครั้งใหญ่ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการคาดการไว้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจะเกิดขึ้น เมื่ออำนาจการยิงของกองทัพฮุนเซนลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
หรือเมื่อภาพความพ่ายแพ้ในสนามรบและการสูญเสียดินแดนเริ่มแพร่กระจายเข้าไปในกัมพูชาอย่างไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป
หมายความว่าตราบใดที่คนกัมพูชายังรู้สึกว่าผู้นำของพวกเขายังดูแข็งแกร่ง ยังสามารถต้านทานศัตรูได้
เขาก็ยังคงให้การสนับสนุน
แต่เมื่อใดที่ภาพนั้นเปลี่ยนไป เมื่อภาพของความพ่ายแพ้ปรากฏชัดเจนขึ้น ความเชื่อมั่นก็จะหมดไป
แล้วก็จะกลายเป็นความโกรธแค้นที่ต้องการหาคนรับผิดชอบ
และนั่นคือจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้นำครับ
เมื่อความพ่ายแพ้ทางการทหารแปรเปลี่ยนเป็นวิกฤตศรัทธาทางการเมืองภายในประเทศ
ครับ
กระแสต่อต้านจะไม่ได้มาจากศัตรูภายนอกอีกต่อไป แต่มาจากประชาชนของตนเอง
ซึ่งเป็นพลังที่ยากจะควบคุมได้
และเมื่อถึงจุดนั้น กลุ่มทหารที่รอดูท่าทีอยู่ ก็อาจจะตัดสินใจครั้งสุดท้าย
เข้าร่วมกับประชาชน
เพื่อสร้างระเบียบอำนาจใหม่ขึ้นมา มันคือจุดจบของสมการทั้งหมดที่เราคุยกันมาค่ะ
โอ้พอไล่เรียงมาแบบนี้ จากการสำรวจข้อมูลชุดนี้ เราจะเห็นภาพของสถานการณ์ที่ซับซ้อน และเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่เลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แรงจูงใจส่วนตัวของผู้นำที่ผูกติดอยู่กับการอยู่รอดของตระกูลนำไปสู่การพึ่งพาตลาดมืดเพื่อเสริมกำลังรบ
อืม
แต่กลับต้องมาเจอกับรอยร้าวภายในกองทัพของตัวเอง และท้ายที่สุดปัจจัยทางจิตวิทยาของผู้นำเอง ก็อาจจะเป็นตัวเร่งที่นำไปสู่จุดจบที่อาจเป็นการลุกฮือของประชาชน
ประเด็นสำคัญที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้คือ การแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศ สามารถเชื่อมโยงกับความมั่นคงทางการเมืองภายใน และจิตวิทยาของผู้นำได้อย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ
ครับ
การตัดสินใจในสนามรบไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยเดิมพันทางการเมืองที่สูงลิ่ว และในขณะเดียวกัน ผลลัพธ์ในสนามรบก็ย้อนกลับมาส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายในประเทศได้อย่างรุนแรง
เป็นภาพที่ทำให้เราเข้าใจไดนามิกของความขัดแย้ง ได้ลึกซึ้งขึ้นมากเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการร่วมเจาะลึกประเด็นที่ทั้งซับซ้อนและน่าติดตามนี้ ก่อนจะจากกันเราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้หนึ่งข้อครับ
เชิญเลยค่ะ
ข้อมูลที่เราพิจารณากันในวันนี้มุ่งเน้นไปที่สถานการณ์ที่อาจนำไปสู่การล่มสลายของระบบอำนาจปัจจุบัน
ค่ะ
แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ หากสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป
อืม
ใครหรือกลุ่มใดจะเข้ามาเติมเต็มสุญญากาศทางอำนาจในกัมพูชา และสิ่งนั้นจะส่งผลต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคอย่างไร